รถไฟขบวนรานสร้างเนาะขบวนทมิทเฉลินใหญ่เข้ามาประเทศลาวเขากำลังมาหอดสถานีบัเตีนปัจจุบันเนาะขบวนรานสร้างไั้ปัะจี้ กวนกาอยู่ด่านบนเต็นแล้วก็จะเดินทางลงส่นครคอหลวงบรรยากาศกอฝนตกตอนหับรถไฟใหม่บนลานสร้าง ม้วมีความสวยงามสมควรเนาะเปไฟ จอดอยู่โปรต็นเน,ะนาะเกลกะทีมงานภาษีทีมงานโยธาพอ,อจะได้ลงกฎกาเช็คก่อนจะส่งไปลงไปนครหลวงอีกจังทีมงานฝา่นา,นฝายจีนกฎการาหอมกัน